ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ สำหรับนะครับผม ทุกวันนี้นะครับก็มีโรคโคโรนานะครับหรือโควิด -19 นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกๆท่านนะครับให้ฝ่า อุปสรรคนี้ไปให้ได้นะครับผม จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัดตากนะครับผมได้สั่งเป็นชุด 12 นิ้วแนวมินินะครับคาราโอเกะแนวตั้งนะครับผม เป็นชุด 12 นิ้วนะครับในชุดนี้นะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดตากอีกครั้งนะครับ ครับชุดนี้นะครับก็ได้เลือกเป็นงานโทนสีดำตัดด้วยเทาเข้มนั่นเองนะครับ ครับชุดนี้ก็จะเป็นซับ 12 นิ้วดอกเดียวนะครับผมสเปคงานก็ 12 นิ้วแม่เหล็ก 180 นะครับผม โครงหล่อแม่เหล็ก2ก้อนไว้คู่นะครับไว้3นะครับผมในชุดนี้นะครับ จำนวน1ดอกนะครับเล่นคู่กับเสียงกลางนะครับ8นิ้วนะครับ จำนวน1คู่นะครับผมหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับแม่เหล็ก120ไว้35โครงปั๊มนะครับ จำนวน2ดอกนะครับหรือ1คู่นั่นเองนะครับแล้วก็เสียงแหลมอีก1คู่นะครับผม ครับแล้วก็จะมี pre นะครับ7 band นะครับแยก sub อิสระ1ตัวนะครับเป็นตัวคุมเสียงในชุดนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็น pre คาราโอเกะอยู่ด้านล่างนะครับผมคาราโอเกะเล่นไมค์ได้2ช่องนะครับไมค์1ไมค์2นะครับ เสียงไมค์อิสระนะครับในชุดนี้นะครับไม่รวมกับตัวนี้นะครับผมไม่รวมกับ pre 7 band นะครับเสียงไมค์อิสระนะครับผมเล่นไมค์ก็คือไมค์เลยครับไม่จำเป็นต้องเล่นตัวอื่นด้วยนะครับ ไมโครโฟนนะครับมี Echo นะครับ delay ปรับ Echo สั้นยาวได้ในตัวนะครับผม นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับไฟสีสวิตช์ปิดเปิดตัวแอมหรือพัดลมในตัวนะครับอยู่ตัวนี้แหละครับผมแล้วก็จะเป็นเครื่องเล่นบลูทูธ USB นะครับ Memory Card ได้นะครับมีฟังก์ชันเล่นนะครับแล้วก็ AUX นะครับในตัวเดียวนะครับบลูทูธระยะไกลพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต Input นะครับหรือแจ็คสัญญาณ Input นั่นเองนะครับก็เอาไว้รองรับสัญญาณอื่นๆนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับมิกเซอร์นะครับกล่องจานดาวเทียมสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับได้หมดนะครับผม ที่เราต้องการในชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดโวลต์นะครับเอาไว้ลูกค้าเช็คไฟนะครับเวลาเราเล่นแรงๆนะครับหรือ ไฟตกยังไงไฟเกินยังไงเรารู้นะครับผม ครับเวลาเราต่อพ่วงกับแบตเตอรี่รถยนต์ 12 โวลต์นะครับเราจะได้รู้ว่าไฟเราสมควรเล่นประมาณไหนนะครับ ครับลงตัวนะครับในชุดนี้นะครับ 9,000 นะครับ700 บาทนะครับในชุดนี้นะครับผมไม่รวมส่งนะครับ ครับดูด้านข้างก็จะเป็นพัดลม 5 นิ้วนะครับใส่ตะแกรงเรียบร้อยนะครับผม ระบายความร้อนนะครับตัวเดียวนะครับตัวใหญ่นะครับ ครับ ด้านหลังนะครับก็ จะเป็นปล่องลมนะครับหรือช่องระบายอากาศความร้อนนั่นเองนะครับใส่ตะแกรงเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหัวกระต่ายนะครับที่ผมทำให้นะครับลบกับบวกนะครับเอาไว้ให้ลูกค้านะครับเชื่อมต่อกับสายแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับได้ง่ายและสะดวกใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าการขันให้แน่นนี่ก็ไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะครับผมใช้มือนะครับล็อกให้แน่นนะครับ ครับได้สบายๆนี่นะครับ ครับส่วนด้านในนะครับก็จะมีนะครับแอมนะครับ class AB 4 Channel นะครับตัวนี้เลยนะครับผม1ตัวนะครับเป็น AB 4 Channel นะครับ ตัวนี้แยกเสียงอิสระนะครับเล่น 12 นิ้วดอกเดียวนะครับแล้วก็เสียงกลางในชุดนี้นะครับผม แยกเสียงอิสระนะครับ switching ก็อยู่ด้านในนะครับผม ครับลงตัวนะครับกับระบบเสียงนะครับเดี๋ยวเรามานะครับ test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามานะครับ test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับชุดนี้ก็จัดส่งไปจังหวัดตากนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงเลยนะครับ ครับผมก็เรามา test เสียงฟังพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test เสียงไมค์ให้ดูก่อนเลยนะครับ
ลบทดสอบเช็ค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 ทดสอบนะครับผมเสียงไมค์นะครับแล้วก็ปรับ Echo Delay ได้นะครับผม ลบทดสอบเช็คเช็คลบ1 2 3 4เช็ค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 ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ Echo นะครับปรับได้หลายสไตล์หลายเสียงเลยนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับเสียงไมค์ของเรานะครับ
ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
ชอบมงคลสวัสดีครับ สวัสดีครับผม อารมณ์สวยๆวัยรุ่นที่น่ารักทุกคน ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ว่าผมจะหรือไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบมาเราใกล้ๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมาเอ้า อายอยากดู เปิดประตูเข้าหัวใจไม่ได้ เจ้าชู้ว่าแต่บ้านหนูอยู่หนใดบอกให้รู้อ้อ เมื่อไรที่หนูต้องการอายโทรมาได้เสมอเมื่อหนูนั้นต้องการอย่าไปและใจทำยังไง ยังคงไม่เข้าใจทำไมคุณรักเขานักหนา และจะให้ทำยังไง หรือต้องไปทางไปตามทางที่ต้องการว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ว่าผมจะหรือไปต่อให้เมาและแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่าร้านไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา โอ้ว่าน้องสาวเจ้านั้นชื่ออะไรไอ้บ่ฮู้จะได้หรือจะให้ไอ้ลองเข้าไปหา โอ้ว่าน้องสาวไอ้มันคนละสตึงวันละทั้งวันแล้วก็ดีก็ซึมคนสตึงจะคงมาหันมา น้องสาวอยู่ที่ไหนมองที่ไหนไหมแล้วพี่ไปเพื่อลั่นว่าใจอีกครั้งว่าผมรักคุณในช่วงราตรีที่แสนอบอุ่นรอยยิ้มที่หวานละมุนแต่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนไม่ก็ โอ้ว่าผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดอ้าวว่าผมจะหรือไปต่อให้เบาแค่ไหนก็ไปหา โอ้ว่าผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนแล้วมาอายมา โอ้ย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  อ่ะด้านหลังลำสวยๆเด้อเฮ้ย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  โอ้ว่าน้องสาวไอ้เป็นคนสตึงวันละทั้งวันแล้วก็ดีก็ซึมคนสตึงแล้วจะคงไปหา โอ้ว่าน้องสาวเจ้านั้นชื่ออะไรไอ้บ่ฮู้จะได้น้องคงบ่หันมา อ้อน้องสาวอยู่ที่ไหนบอกที่ใดไปเดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อหลัดว่าใจอีกครั้งว่าผมรักคุณในช่วงและที่ได้แสนอบอุ่นรอยยิ้มที่หวานละมุนแต่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนไม่ก็ โอ้ว่าผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ว่าผมจะหรือไปต่อให้เบาแค่ไหนก็ไปหา โอ้ว่าผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณครับผมขอบคุณวัยรุ่น
ครับก็ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดตากอีกครั้งนะครับ ครับส่วนท่านใดสนใจนะครับติดต่อข้อมูลสอบถามกันเข้ามาได้นะครับข้อมูลการติดต่อจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัดนั่นเองนะครับก็อยู่ในข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ